และโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมท่านประวิตร เกษววงศ์ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับตอนบ่ายนะครับแขกผู้มีเกียรติวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับในการประชุมนะครับ ที แคท ของเรานะครับ ก็เต็มอิ่มนะครับด้วยเนื้อหาสาระนะครับที่บรรจุอยู่ในทุกๆการสนทนานะครับตั้งแต่วันแรกจน วันนี้ก็ยังมีเดี๋ยวถัดไปก็จะมี ผู้แทนจาก World Bank มาพูดนะครับ โจทย์ที่ผมได้รับมาวันนี้ก็คือเรื่องกลไกปลดล็อกความท้าทายนะครับทุกท่านก็คง ได้ยินนะครับบางท่านก็ได้มาเข้าฟังในเรื่องการเงินนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องบทบาทของภาคประชาชนนะครับ เยาวชนต่างๆนะครับ อีกกลไกหนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับเพราะว่าทำไมนะเนื่องจากว่าประเทศเรานะครับประเทศเรานะครับมีนโยบายนะครับท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านสุชาตินะครับท่านได้พูดปาฐกถาในช่วงพิธีเปิดนะครับว่า ต่อไปนี้เนี่ย เรามีนโยบายที่จะขับเคลื่อนนะครับในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแก้ไขการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยนะครับแล้วก็พร้อมทั้งเนี่ยนโยบายชัดเจนนะครับที่ท่านได้พูดว่าเราจะ ร่นระยะเวลานะครับที่จะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ให้เร็วขึ้นนะครับอาจจะเป็นประมาณสัก สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับเร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณสักสิบห้าปีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะสะท้อนออกไปนะครับให้กับ ทั้งคนไทยแล้วก็ประชาคมโลกด้วยว่าเราประเทศไทยเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะ ดำเนินการในด้านนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป้าหมายนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เป้าหมายในการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศเนี่ยก็เป็นอีก เป้าหมายที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านนะครับ ในด้านเศรษฐกิจนะครับเพราะว่า เมื่อเรามีเศรษฐกิจที่เป็นสังคมคาร์บอนต่ำนะครับพลิกโฉมจากประเทศที่เป็นสีเขียวเพิ่มขึ้นนะครับประชาชนกินดีอยู่ดีเพิ่มขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็จะเป็น สิ่งที่จะมาดึงดูดนะครับดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนก็จะได้มีชีวิตนะครับมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย Net Zero เนี่ยก็ไม่ใช่เป้าหมายอีกต่อไปแต่มันคือยุทธศาสตร์เศรษฐกิจของชาติระดับชาตินะครับ เรามาดูซิว่าความท้าทายที่มันเกิดขึ้นนะครับในการเปลี่ยนผ่านนะครับในการเป็น Net Zero ของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่อง ต้นทุนนะครับในการลงทุนนี่แหละนะครับเพราะว่าทุกการเปลี่ยนผ่านมันคือเม็ดเงินที่จะต้องมาปรับเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องกระบวนการผลิตต่างๆนะครับ อย่างทุกท่านอาจจะได้เห็นนะครับว่าการปรับเปลี่ยนการใช้เทคโนโลยีเพื่อจะให้มีการลดต้นทุนนะครับจากการใช้พลังงานนะครับการปรับเปลี่ยน การใช้พลังงานจาก ที่เราใช้น้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติเนี่ยให้เป็นเป็น พลังงานทางเลือกหรือเป็นพลังงานสีเขียวเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้เงินจำนวนมากนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ การเข้าถึงเทคโนโลยีนะครับ พอเทคโนโลยีมีต้นทุนสูงปุ๊บเนี่ยการเข้าถึงเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีสีเขียวเนี่ย ในโลกนี้มันอาจจะมี ทางเลือกไม่มากนักนะครับทางเลือกไม่มากนักแล้วก็การใช้เทคโนโลยีต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของ ภูมิประเทศของหรือบริบทเชิงเชิงเศรษฐกิจของประเทศต่างๆด้วยดังนั้นเนี่ยการเข้าถึงเทคโนโลยีก็เป็นสิ่งที่มีเป็นความท้าทายโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศกำลังพัฒนาด้วย เราจำเป็นจะต้องพึ่งเทคโนโลยีจากต่างประเทศเป็นหลักนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการฟอกเขียว นะครับเรื่องความน่าเชื่อถือนะครับมีหลายๆท่านในพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าการลดก๊าซเรือนกระจกหรือการปรับเปลี่ยนการดำเนินการหรือการซื้อขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันจะก่อให้เกิดเป็นการฟอกเขียวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มีข้อถกเถียงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวใน สไลด์ถัดไปเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมกลไก อันใหม่นี้มันถึงป้องกันการฟอกเขียวนะครับ คือถ้าเกิดว่า เราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนหรือเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมหรือเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำเนี่ยเราก็จะเป็นการเสียโอกาสนะครับในการแข่งขันในระดับโลกนะครับ เรามาดูซิว่าทางออกมันคืออะไรนะครับทางออกมันคืออะไรนะครับทุกท่านก็คงรู้จักนะครับว่า อนุ กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ เกิดขึ้นมานะครับพร้อมทั้งมีความตกลงปารีสนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อสร้างสมดุลนะครับให้เกิด การที่จะมุ่งไปสู่นะครับ การเปลี่ยนผ่านไปสู่โลกที่มันเป็น สังคมคาร์บอนต่ำนะครับ ให้ รักษาอุณหภูมิหรือระดับการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกเนี่ยไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาหรือ สอง องศานะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าภายใต้ความตกลงปารีสเนี่ยมันมี ข้อที่เรียกว่าข้อหกนะครับข้อหกก็คือกลไกนะครับ เปลี่ยนผ่านคาร์บอนเครดิตระหว่างประเทศนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับทำไมถึงมีกลไกนี้นะครับทำไมถึงมีกลไกนี้จริงๆผมอยากจะบอกว่าไอ้กลไอ้ Article หก หรือข้อ หก เนี่ยภายใต้ความตกลงปารีสเนี่ยมีอยู่สาม สาม key หลักก็คือ หนึ่ง ภายใต้ หกจุดสอง ก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับความร่วมมือระหว่างรัฐต่อรัฐก็คือแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตระหว่าง ประเทศกับประเทศนะครับประเทศกับประเทศ อันที่สองคือกลไกคาร์บอนเครดิต ที่มันสืบเนื่องมาจากเขาเรียกว่าพิธีสารเกียวโตนะครับเมื่อก่อนเรามี Clean Development Mechanism หรือที่เรียกสั้นๆว่า ซี ดี เอ็ม นะครับ ปัจจุบันเราต้องยกระดับตัว ซี ดี เอ็ม เนี่ยให้มัน ดีขึ้นกว่าเก่านะครับมีความท้าทายมีความทะเยอทะยานมากกว่าเก่าและอันสุดท้ายก็คือ หกจุดแปด ก็คือกลไกที่ไม่ใช่ ไม่ใช่กลไกตลาดอย่างเช่นเรื่องการปลูกป่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วมันก็จะมีนอกเหนือจากกลไก ภายใต้ข้อหกนะของความตกลงปารีสก็คืออาจจะเป็นกลไกภาคการบินนะครับซึ่งจะมีการบังคับใช้นะครับมีการ คาร์บอนข้ามพรมแดนในในใน สาขาการบินนะครับ ทำอย่างไรนะครับอย่างที่ผมเรียนข้างต้นนะครับว่าเรามองว่าในเรื่องการซื้อขายคาร์บอนเครดิตมันจะนำไปสู่ในเรื่องการฟอกเขียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ หกจุดสอง เขาถึงออกแบบมาเพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกันนะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนะครับว่า บางท่านอาจจะนึกไม่ออกว่ากลไกฟอกเขียวเนี่ยคืออะไรนะครับ บางท่านเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งนะครับไปได้ ผลิตภัณฑ์สีเขียวติดสลากคาร์บอน หรือผลิตภัณฑ์ที่มีตลาดสีเขียวสลากสีเขียวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์อาจจะเป็นสีเขียวแต่กระบวนการผลิตท่านอาจจะไม่เป็นสีเขียวท่านยังอาจจะใช้ พลังงานจาก พลังงานจากน้ำมันนะครับซึ่งเป็น fossil fuel อยู่นะครับท่านยังไม่ได้ใช้พลังงานทางเลือกอะไรแล้วแต่นะครับอันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่ใช่จุดประสงค์นะครับอันที่สองก็คือ ท่านอาจจะเป็น ผู้ประกอบการที่กำหนดไว้ว่าเป้าหมายนะครับของท่านจะเป็นกลางทางคาร์บอนหรือจะเป็น Net Zero นะครับภายในปีนู้นปีนั้นนะครับท่านก็วาดฝันของท่านไปแต่ท่านไม่เคยจะที่จะลงมือทำนะครับไม่มีแม้กระทั่งแผนที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ Net Zero นะครับหรือ ความเป็นกลางทางคาร์บอนอันนี้ก็ถือว่าเป็นกึ่งๆเป็นการฟอกเขียวนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่า บางบริษัทอาจจะมีนโยบายในการ ทำ ซี เอส อาร์ นะครับเพื่อสังคมนะครับท่านไปปลูกป่าร้อยไร่พันไร่แต่ท่านไม่เคยไปติดตามเลยไม่เคยไปดูเลยว่าป่าที่ท่านปลูกไว้เนี่ย มันยังมีชีวิตรอดอยู่ไหมนะครับถูกไฟป่าไหมนู่นนี่นั่นนะครับสุดท้ายมันก็ไม่เหลือป่าในการดูดซับคาร์บอนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างสามตัวอย่างที่จะบอกว่าฮะว่า Greenwashing เนี่ยเราใช้ Article หกเนี่ยสามารถที่จะ ทำให้เราลดการคาร์บอนไดออกไซด์ได้จริงแล้วก็ป้องกันนะครับการฟอกเขียวของโลกใบนี้ได้นะครับ เรามาดูซิว่าว่า ตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะครับประเทศไทยเนี่ยท่านบางท่านทราบนะครับว่าเราเป็นประเทศแรกนะครับที่มีการนำ Article หก เนี่ยทำความร่วมมือกับสวิตเซอร์แลนด์เป็นสองประเทศนะครับคู่ คู่เจรจาระหว่างกันนะครับเรามีการถ่ายโอนคาร์บอนระหว่างประเทศโดยใช้โครงการ e-bus นะครับบางท่านเนี่ยอาจจะเคยขึ้นนะครับรถเมล์นะครับสีน้ำเงินน้ำเงินนี่แหละ นะครับ ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับแทน เครื่องยนต์สันดาปจากในอดีตนะครับอันนี้ก็เป็น หนึ่งตัวอย่างที่มันเกิดจาก ความร่วมมือนะครับภายใต้กลไกแลกเปลี่ยนคาร์บอนระหว่างประเทศนะครับก็ไม่มากไม่น้อยครับหนึ่ง ห้าแสน ตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่มีการแลกเปลี่ยนระหว่างไทยกับสวิตเซอร์แลนด์ประมาณสักถึงปี สองพันสามสิบ นะครับประมาณ ห้า ปีตั้งหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วเนี่ยเราก็ยังมีการทำงานกับ ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นจากเดิมอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่า ตัว <coughs> Clean Development Mechanism หรือ ซี ดี เอ็ม เนี่ยเราทำกับญี่ปุ่นภายใต้ เจ ซี เอ็ม นะครับ เจ ซี เอ็ม นะครับปัจจุบันเราก็มีการทบทวนนะครับให้มัน โครงการต่างๆให้มันร้อยเรียงกับ Article หกจุดสอง มากขึ้นนะครับ แล้วก็ หมาดๆสดๆร้อนๆนะครับที่เราทำ ข้อตกลง การดำเนินงานกับสิงคโปร์นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นในอาเซียนนะครับว่าระหว่างประเทศไทยกับสิงคโปร์ที่เราจะเอาการซื้อขายคาร์บอนเครดิตระหว่างประเทศมานะครับเพื่อผลในการ ชดเชยหรือทำให้ตัวเป้าหมายที่ประเทศกำหนดเนี่ย เป็นไปตามเป้าหมายบรรลุเป้าหมายนะครับ แล้วทำไมถึงสำคัญทำไมเราต้องมี ข้อตกลงร่วมกันระหว่างสองประเทศนะครับในการที่จะช่วยลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับใน อุตสาหกรรมต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆภายในประเทศนะครับ การที่มี แนวทางแบบนี้เนี่ยมันจะหนึ่งมันอาจจะอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ต้นทุนมันสูงดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีแนวทาง Article หก เนี่ยมันจะช่วยดึงดูดนะครับเงินลงทุนจากต่างประเทศนะครับท่านจะเห็นว่าสวิตเซอร์แลนด์มาลงทุนในการ ซื้อคาร์บอนเครดิตจากประเทศไทยญี่ปุ่นนะฮะเอาเงินมาลงทุนในการปรับเปลี่ยนนะครับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆให้มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับสิงคโปร์ก็อาจจะเข้ามาซื้อนะครับ คาร์บอนเครดิตอาจจะเป็นภาคป่าไม้ในการที่จะไปชดเชยนะครับเพื่อไปตอบเป้าหมายของประเทศของการลด ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศสิงคโปร์นะครับ การเข้าถึงเทคโนโลยีอย่างที่ผมเรียนนะครับการได้มาซึ่งเทคโนโลยีหรือการได้มีการเรียนรู้เทคโนโลยีจากต่างประเทศมันเป็นสิ่งที่เรา มีความจำเป็นสำหรับประเทศไทยนะครับเพื่อเราจะได้เปลี่ยนผ่านนะครับโดยเราอาจจะนำมา ปรับปรุงให้มันดีขึ้นและเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยได้นะครับการสร้างความน่าเชื่อถือในตลาดโลกนะครับก็ อย่างเดี๋ยว ในสไลด์ถัดไปก็จะมีความร่วมมือกับทาง World Bank นะครับที่จะยกระดับนะครับความน่าเชื่อถือในคาร์บอนเครดิตของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับไม่ใช่ว่า สองประเทศคุยกันหรือมากกว่านี้ที่มาคุยกันนะครับเพื่อจะมีการ แลกเปลี่ยนนะครับ คาร์บอนเครดิตระหว่างกันแต่นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมี กิจกรรมอื่นๆที่เป็นกิจกรรมเชิง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเกิดขึ้นนะครับไม่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการค้าขายคาร์บอนเครดิตเท่านั้นนะครับ เกณฑ์ต่างๆนะครับเกณฑ์ต่างๆในการทำนะครับ Article หกจุดสอง มันมีอะไรหลักๆหลักๆนะครับมันจะต้องเป็นการดำเนินงานที่เพิ่มเติมจากเป้าหมายที่ประเทศกำหนดยกตัวอย่างนะปัจจุบันที่เรามีเป้าหมาย เอ็น ดี ซี ของเรานี่แหละ สองจุดศูนย์ เนี่ย เราตั้งเป้านะครับในการที่จะใช้คาร์บอนเครดิตเนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมีมีตัวเลขที่จะไม่กระทบต่อเป้าหมายที่เราจะลดนะครับดังนั้นเนี่ยคาร์บอนตัว Article หกจุดสอง ก็จะเป็น ตัวส่วนช่วยนะครับในการเพิ่มการดำเนินงานในการลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยนะครับ Greenhouse Gas เนี่ยนะครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะต้องไม่กระทบต่อเป้าหมายของประเทศนะครับแล้วก็พิสูจน์ได้ว่านะครับไม่ได้มาจากไอตัว คาร์บอนไฟแนนซ์อื่นๆนะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากการ ดำเนินการอื่นๆนะครับเราจะต้องมีระบบนะครับที่เรียกว่าการตรวจวัดนะครับ ระบบการรายงานนะครับแล้วก็ระบบ Verify ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็โปร่งใสตรวจสอบได้นะครับเชื่อถือได้นะครับเพราะว่า ภายใต้อนุสัญญาเนี่ยเขา ให้ความสำคัญกับเรื่องความโปร่งใสเป็นอย่างยิ่งนะครับเวลาเราแลกเปลี่ยนนะครับคาร์บอนเครดิตระหว่างกันมันจะต้องไม่นับซ้ำนะครับกับการดำเนินงานของประเทศนะครับ อันที่อันที่สามก็คือมันจะเป็นจำเป็นจะต้องสนับสนุนหรือส่งเสริมนะครับในเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับและสร้างผลประโยชน์โดยรวมให้กับประเทศและขอบระดับโลกนะครับท่านจะสังเกตได้ว่าใน เอส ดี จี เนี่ยมันก็จะมี ข้อบทที่ว่าด้วยเรื่อง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอยู่นะครับ อันที่สี่ก็คือ alignment กับ ข้อตกลงนะครับในการซื้อขายระหว่างประเทศสอดคล้องกับการดำเนินงานครับอย่างที่ผมเรียนนะครับภายใต้ ความตกลง ปารีสนะครับ อันที่ห้าที่จำเป็นเราจะจำเป็นที่จะต้องรายงานให้กับทางอนุสัญญาได้รับทราบว่ามีการแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับมีการแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตระหว่างกันเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสประเทศอื่นๆก็มาสามารถจะมาตรวจสอบได้นะครับ และความพร้อมของประเทศไทยนะครับอย่างที่ผมเรียนไปข้างต้นนะครับนโยบายชัดเจนนะครับนโยบายชัดเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบาย ที่รัฐบาลที่ผ่านมาและนโยบายของท่านรัฐบาลปัจจุบันนะครับที่ชัดเจนนะครับในการขับเคลื่อนนะครับ เอ็น ดี ซี ของประเทศแล้วก็ เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ ที่จะส่งไปให้ อนุสัญญานะครับในช่วงก่อนขอบสามสิบที่จะถึงนี้นะครับ เรามีการจัดตั้งคณะทำงานเพื่อมา ตรวจสอบว่าโครงการต่างๆที่มาขอทำคาร์บอนเครดิตระหว่างประเทศเนี่ยมันเข้ากับแนวทางปฏิบัติของเราหรือเปล่า แล้วตอนนี้เนี่ยเราได้มีครม.ได้มี มติเห็นชอบได้ guideline แล้วนะครับมีประมาณสัก เก้าประเภทโครงการ อาทินะครับอาทิโครงการที่เรียกว่า Carbon Capture Storage นะหรือ Carbon Capture Utilization Storage นะครับในเรื่อง Direct Air Capture นะครับในเรื่องการปรับเปลี่ยนนะครับ เครื่องเครื่องจักรนะครับในการที่จะลดนะครับการปล่อย การการปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู ในภาคอุตสาหกรรมนะครับการทำเกษตรที่เป็น Smart Farming อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันก็อยู่ในข่ายการเปลี่ยนผ่านพลังงานอาจจะอาจจะเป็น Green Hydrogen นะครับ Green Ammonia อะไรต่างๆพวกนี้ เอส เอ็ม อาร์ ต่างๆพวกนี้ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็จะมีอยู่ภายใต้ guideline ที่เรากำหนดนะครับเรามีระบบนะฮะอย่างที่บอกว่าเราสร้างระบบ เอ็ม อาร์ วี ขึ้นนะครับต่อไปก็จะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจ ติดตามนะครับ ทำรายงานแล้วก็ Verify ในอนาคตนะครับมีการปรับบัญชีอย่างที่ผมเรียนนะครับ ในในบัญชีของชาตินะครับเพื่อจะได้ไม่ป้องกันการนับซ้ำและสุดท้ายก็คือเรามีมาตรฐานของเราปัจจุบันจะเป็น T-World นะครับในอนาคตที่เราจะมีเป็น Premium T-World ซึ่งสามารถที่จะเทียบเท่ากับมาตรฐานของโลกไม่ว่าจะเป็น Verra หรือ Gold Standard นะครับอันนี้มันเป็นความพร้อมของประเทศไทยนะครับที่สามารถที่จะ ให้โลกเชื่อมั่นว่าการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายคาร์บอนเครดิตระหว่างประเทศของไทยมีมาตรฐานในระดับโลกนะครับ ยกตัวอย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับ World Bank เราทำงานกับ World Bank เนี่ยคุณขวัญคุณขวัญพัฒน์นั่งอยู่นี่เนี่ยครับเราทำเรื่องโครงการ เมืองคาร์บอนต่ำแล้วก็การพัฒนา ตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือกับ World Bank นะครับแล้วก็เราตั้งเป้าไว้ว่าจะลดนะครับการปล่อย ก๊าซเรือนกระจกประมาณสักหนึ่งล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับโดยใช้อาจจะเป็นในเรื่อง solar rooftop หรือการปรับเปลี่ยน แอล อี ดี ใน ตามถนนหนทางต่างๆพวกนี้นะครับก็จะเป็นเงินที่ทาง World Bank เนี่ยส่งต่อผ่านต่อมาให้ทาง สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะแล้วก็จะมีธนาคารกรุงไทยเนี่ยเป็น หน่วยมัดรวมคาร์บอนเครดิตเพื่อไปขายเป็นการยกระดับนะครับในการสร้างมาตรฐานโดยใช้ World Bank เนี่ยซึ่งมี reputation หรือมีชื่อเสียงในการที่จะซื้อในด้านการเงินยกระดับในเรื่องคาร์บอนเครดิตของประเทศไทยนะครับ อันที่สองก็คืออันอันนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ ทาง กรมเองร่วมกับ จี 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 ไอ หรือว่า Global Green Growth Initiative นะครับก็คือเป็น High Integrity ASEAN Carbon Initiative อันนี้เราทางอาเซียนเนี่ยก็ได้รับรองโครงการนี้แล้วนะครับเป็นโครงการ สาม ปีนะครับเราก็จะไปถ่ายทอดหรือแลกเปลี่ยนนะครับสร้างตลาดคาร์บอนนะครับในเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายที่เรา ของรัฐบาลที่ต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางตลาดซื้อขายคาร์บอนในอาเซียนนะครับเราก็จะเอา T-World หรือ Premium T-World ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับประเทศสมาชิกในอาเซียนนะครับได้มีการดำเนินงานอาจจะเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับในอนาคตมีคาร์บอนเครดิตที่มีความน่าเชื่อถือนะครับมีแล้วก็ขจัดปัญหาอุปสรรคทางการเงินต่างๆในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อริเริ่มของประเทศไทยนะครับที่เรา เป็น อยากเป็นผู้นำในอาเซียนในเรื่องนี้นะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายนะครับ Article หก นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือกลไกนะครับอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่จะ ให้ประเทศเนี่ยบรรลุเป้าหมายที่เรากำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็น carbon neutrality นะครับความการทางคาร์บอนหรือเป็น net zero ที่จะขยับเร็วขึ้นนะครับจากเดิมนะครับสิบห้าปีนะครับป้องกันช่องโหว่ที่จะมีคนมาโต้เถียงว่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตเนี่ย เป็นการฟอกเขียวนะครับเป็นการยกระดับนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับในเรื่อง การบรรลุเป้าหมาย เอ็น ดี ซี ต่างๆ การเป็นผู้นำนะครับในอาเซียนที่จะยกระดับตลาด คาร์บอนเครดิตในอาเซียนนะครับโดยมีไทยเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับแม้ว่าเราจะมีคู่แข่งต่างๆก็ตามนะครับ แต่ว่าเราก็คิดว่าการดำเนินงานต่างๆเนี่ย เราต้องการเพื่อจะยกระดับให้เราเป็นประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีสังคมที่เป็นมีเศรษฐกิจใหม่นะครับคุณประชาชนอยู่มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ บน สภาพแวดล้อมนะครับที่ มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับคิดว่าการดำเนินงานต่างๆนะครับ ภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมต่างๆเราก็มาร่วมกันนะครับมารวมตัวกันนะในการประชุม ทีแคทนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่นะ ผมคิดว่าจำนวนตัวเลขก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคิดว่า ต่อไป เราก็คงเห็นนะครับว่า ความเข้มแข็งของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นตัวอย่างให้กับนานาประเทศได้มา เอาเป็นแบบอย่างในการ มุ่งไปสู่ decarbonization pathway ของประเทศของโลกนะครับวันนี้ก็ผมก็ขออนุญาตจบการ บรรยายณโอกาสนี้ฮะเดี๋ยวคุณขวัญพัฒน์จะมาต่อนะครับขอบคุณครับ